วันนี้ในวิชาภาษาไทยชั้นระดศึกษาปีที่โอ๊คสำหรับวันนี้เราจะติวโอนิกันค่ะภาคป่ายนี้เราจะติวโอนิกันต่อนะคะโดยจะใช้ข้อสอบโอนิปีหกศูนย์นะคะสาระก,การอ่านตัวชีวะปหกทห้านะคะเราไปต่อกันเลยค่ะ ส9นกักเรียนสามารถดูในข้อสอบรวมเล่มที่ครูแจกไปแล้วนะคะอยู่ในหน้า7นะคะข้อที่2 9เป็นข้อสอบโอนิปี60ข้อที่6ใช้ข้อความตออ่อไปนี้ตอบคําถามมาดูข้อความกันค่ะ 1. ในฤดูฝนพ่อแม่ส่วนใหญ่มักเป็นกังวลกับการ แร,ระบาดของโรคมือเท้าปาก 2. อ,อาการของโรคคือมีไข้ปวดหัวมีแผลในปากเจ็บคอมีตุ่มใสขึ้นตามมือเท้าและลำตัว 3. การรักษาเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปากคือการรักษาตามอาการเช่นถ้าตัวร้อนก็กินยาลดไข้ 4. โรคนี้สามารถป้องกันได้โดยการไม่ใกล้ชิดกับเด็กที่ป่วยล้างมือก่อนรับประทานอาหารรับประทานอาหารที่สุกสะอาดและไม่ใช้ภาชนะในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น มาดูค่ะมาดูคำถามกันค่ะหอังคาควรปฏิบัติอย่างไรเมื่อน้องเป็นโรคมือเท้าปากหนึ่งเล่นกับน้องตามปกติสองกินยาลดไข้เมื่อเข้าใกล้น้องสามล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร 4. ี่ชิมอาหารในจานของน้องที่กำลังรับประทานอยู่อค่รนะควรปฏิบัติอย่างไรนะคะเมื่อน้องเป็นโรคมือเท้าปากใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนมาดู การปฏิบัติตัวเมื่อเราอยู่กับคนที่เป็นโรคมือเท้าป่าก็คือวิธีการป้องกันอย่างหนึ่งนักเรียนมาดูนะคะการป้องกันนะคะการป้องกันเราสามารถป้องกันได้โดยไม่ใกล้ชิดกับเด็กที่ป่วยล้างมือก่อนรับประทานอาหารใช่ไหมคะแล้วก็รับประทานอาหารที่สุกสะอาดและไม่ใช้ภาชนะในการรับประทาน ร่วมกับผู้อื่นนี่คือวิธีปฏิบัติตน้นหรือวิธีป้องกันไม่ให้เราติดโรคนั่นเองทีนี้นักเรียนมาดูนะคะตัวเลือกตัวที่หนงนะคะตัวเลือกตัวที่1ข้อ1เล่นกับน้องตามปกติเราสามารถเล่นกับน้องตามปกติได้ไหมคะเขาบอกว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่ให้ใกลชิดกับผู้ที่ป่วยเป็นโรคมือเท้า แสดงว่าข้อนี้ถูกไหมคะต่อไปข้อ2นะคะกินยาลดไข้เมื่อเข้าใกล้น้องเราสามารถกินยาโดยที่เราไม่ได้เจ็บป่วยได้ไหมคะอ่ามีได้นะคะไม่งั้นจะเกิดอันตรายกับร่างกายของเราได้นะคะอ่าข้อนี้ถูกไหมเอ่ยข้อ3ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารเป็นวิธีการ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคนั่นเองนะคะอ่าอยู่ที่ข้อนี้นะคะต่อไปชิมอาหารในจานของน้องที่กำลังรับประทานอยู่ได้ไหมคะก็คือเขาบอกว่าไม่ไม่อะไรคะไม่ให้ รับประทานร่วมกับผู้อื่นนะคะรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะไม่ใช้ภาชนะหรือรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนักเรียนเจอข้อที่ถูกเลือยังคะข้อที่ถูกก็คือวิธีเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อน้องเป็นโรคเท้าปากนั่นก็คือคําตอบคือข้อที่ข้อที่เท่าไหร่คะข้อที่สนั่นเอง สามส็จเป็นข้อสอบโอนิป,ปี60ข้อที่7นะคะใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ7กันพบป้ายติดไว้ที่ร้านอาหารมีข้อความว่าอย่านอนตื่นสาย,ยอย่าอายทำกินอย่าหมินเงินน้อยอย่าคอยวาสนา จากข้อความข้อใดแสดงให้เห็นว่ากันไม่ได้นําข้อคิดจากเรื่องไปใช้ในชีวิตประจําวัน 1. กันเก็บขวดเปล่าที่บ้านแล้วนําไปขายให้รถรับซื้อของเก่า 2. กันเหลือเงินจากโรงเรียนมยาหยอดใส่กระปกุกออมสินทุกวัน 3. แม้เป็นวันหยุดกันก็ตื่นแต่เช้าทําการบ้านแล้วทบทวนบทเรียน 4. กันสวดมนต์แล้วอธิษฐานขอให้เรียนเก่งๆและเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ รมาดูความหมายของข้อความกันก่อนนะคะอย่านอนตื่นสายหมายถึงว่าให้เราตื่นแต่เช้าเราจะได้มีโอกาสและเวลาในการทํากิจกรรมต่างๆมากกว่าคนที่นอนตื่นสายอย่าอายทํากินอย่าอายแม้ว่าเราจะทําอาชีพอะไรก็ตามอย่างเช่นอาชีพกวาดขยะก,ก็จะมีความสําคัญในตัวของมันนะคะอย่าบิ่นเงินน้อยอย่าดูถูกเงินน้อยแม้แต่เพียงเงินหนึ่งบาทก็มีค่านะคะอย่าคอยวาสนาอย่ามัวแต่ขอพรอหรือภาวนาโดยไม่ได้ลงมือปฏิบัติเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เรา ต้องการนะคะจากข้อความข้อใดแสดงให้เห็นว่ากันไม่ได้นำข้อคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันข้อคิดอย่านอนตื่นสายไอ,ยาอายทำกินอย่าหมิ่งเงินน้อยและอย่าคอยวาสนานักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งกันเก็บขวดเปล่าที่บ้านแล้วนำไปขายให้เก่าร,รับซื้อของเก่านักเรียนคิดว่าตรงกับข้อใดคะตรงกับข้อใดคะก็คืออย่าอายทำ กินนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปข้อ2นะคะการเหลือเงินจากโรงเรียนมาหยอดใส่กระปุกอมสินทุกวันก็คือตรงกับข้อไหนคะก็คือ,อยามินเงินน้อยนั่นเองนะคะเราหยอดทุกวันทุกวันทุกวันนานๆานไปก็จะมาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองต่อไปข้อ3แม้เป็นวันหยุดกันก็ตื่นแต่เช้าทําการมากและทบทวนบทเรียนตรงกับข้อไหนคะนักเรียนตรงกับ อย่านอนตื่นสายนั่นเองใช่ไหมคะและข้อสุดท้ายนะคะการสวดมนต์แล้วอธิษฐานขอให้เรียนเก่งๆและเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่นะคะสวดมนต์อย่างเดียวถ้าไม่ปฏิบัติจะเรียนเก่งไหมคะ,ะก็ไม่เก่งฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนคะนักเรียนข้อที่ข้อที่สนั่นเอง ข้อที่32เป็นข้อสอบออนไตปี60ข้อที่9ใช้ข้อความต่อบปน,นี้ตอบคำถามเด็กชายดัมริได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากปู่ของเขาเนื้อความส่วนหนึ่งในจดหมายมีดังนี้นับตั้งแต่ที่ครอบครัวเรามีหลานเป็นสมาชิกใหม่ก็มีความสุขสดชื่นมากขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาคุณทวดคุณย่าที่เคยรู้สึกเหงาจนบางครั้งทอดอะไรในชีวิตกลับมีชีวิตชีวาขึ้นใหม่จนเห็นได้ว่าคนแก่กับเด็กต่างเสริมความสมบูรณ์ ของชีวิตให้แก่กันและกันเพราะชีวิตของคนเพราะชีวิตของคนหนึ่งนั้นมีความหมายและคุณค่ากับอีกคนหนึ่ง แต่ละคนต่างเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างความสุขและความอบอุ่นให้เกิดในครอบครัวความรักและความอบอุ่นที่ได้รับนี้หากถ่ายทอดเป็นความรักความเอื้อเฟื้อและอบอ้อมอารีกับคนอื่นๆหลานก็จะได้รับความสุขในการให้มากกว่าความสุขจากการรับและหล่อหลอมให้หลานของปู่เติบโตขึ้นอย่างเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนดีของสังคมเมื่อหลานโตขึ้นและได้อ่านจุดหมายฉบับนี้ด้วยตัวเองตามความตั้งใจของปู่หลานจะเข้าใจ ความมุ่งหวังของปู่ข้อ9นะคะข้อคิดที่ปู่ไม่ได้ฝากไว้ให้แก่ดําริ 1. การมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 2. การเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ3การเห็นความสําคัญของตนเอง 4. การสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวใหญ่ลองมายงกดูนะคะเขาถามว่าข้อคิดใดที่ปู่ไม่ได้ฝากไว้ให้แก่ดํารินะคะขอ้อใดที่ปู่ไม่ได้ ให้ข้อคิดหรือสอนดำรินั่นเองเรามาดูนะคะข้อที่1การมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะคุณปู่สอนไว้ไหมคะในจดหมายนักเรียนลองหาดูมีไหมคะอ่าก็คือให้อะไรคะให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และอบอ้อมอารีกับคนอื่นๆนะคะก็คือข้อที่1น,นั่นเองนะคะต่อไปข้อ2การเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับตรงไหนคะ ให้มากกว่าผู้รับเจอไหมคะก็คือความสุขในการให้นะคะความสุขในการให้มากกว่าความสุขในการรับนะคะก็คือข้อที่ข้อที่2นะคะต่อไปข้อที่3การเห็นความสําคัญของตนเองนะคะการเห็นความสําคัญของตนเองอยู่ตรงไหนคะก็คือเราต้องเป็นคนที่มี มีคุณค่านะคะเราต้องทําตนให้มีคุณค่าและก็เป็นคนดีของสังคมนะคะก็คือการเห็นความสําคัญของตนเองนะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนคะก็คือตอบข้อที่ข้อที่4การสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวใหญ่ไม่ได้กล่าวถึงในข้อความนี้นะคะใหม่ค้าสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ